ห้องแขวมาคือดามดังเงียบงานเออ นะ มัดซี่นางกะแหงยานได้ว่อนอ่านขอชีวิตมันบ่ไขคำผิดต่อมาซี่ทางนั้นจับผักขันดวงตามาเจาะตากันสองลูกผูกขามืองัดง้างเอาตาหน่อยว่าเล่น ฟันแต่เพียงสำนีสะดุ้งตื่นขันต้นลูกแม่น้องเอ้ยแม่ทำน้องเอ้ย ขันสิปลุกกุมารขันสิปลุกเอากันหาชาลี ขึ้นมา ย่านบ่มีทางแกง ลุกไปแก่กองไฟห่าง จับโดนมันมาอมเป่า แม่น้องเอ๋ย โอ้ย ลูกดำบอง พ้องขี้เท้า สัวว่าไฟสิลุกได้ใจกระเต้นสำเม็งคี ขันมาที่สิอยุนิ่งบ่เผยบอกกับคนใด ย่านลายเด ย่านแต่มีเว้นไปกะไลน้ำ ตำจอ ย่อพอทางทวีพระวันเอียนเตรียมตัวพ้องย่านสัน ขณะนั้นกระดวงจันทร์ปัดแห่งคือจังเสาเสาโดนเป้ามาจอกหอย ใจ มาเสีย ใจแห้งอ่อนลมอ่อนขันหยุดเสียงแม่ทำน้องเอ้ย ตาช้ำเลี้ยง และดูบุตรขันเงียบตีนอนนิ่ง
ขนาดมันฝันเลย
ขันสิติงตัวอ่าง
ฝันก็มันฝันกัน
ขันสิติงตัวอ่าง อ้าวคันสิติ่งตัวอ้างมาเสียนาง
ปากกา มีคนหายบ่ ฟังเทศน์มีคนหายบ่ บ่มีคนหายจากคนเนาะ
มาเชียงกับบท ในตอนนี้ คันสิก้อยใจเอิญ เอาลูกไปเป็นพ่อเอาลูกไปพ่อ เป็น
จ๋ามาฟังตู่ได้ได้จ๋าเด้อ
แม่ทำน้องเอ้ยพองยันลูก คอยทั้งคู
ว่าเสียงแทรกมันออก
่ ตื่นตะนกตกห้องมาซียองกะคอยยอง เฮาได้พักภาคห้องท่องเที่ยวมาเอาไผ่ ไผ่เด้นอ ไผ่เด้นอเสียมาท้ายให้เบาใจกะเรื่องความฝันมือขึ้นนี่ เป็นหรือตายไปหาพี่ ภาษานี้ อันก็ต้องแลกดอกใหญ่ย้อนบดบดดอก เออเอาแลกก็แลกสัตว์ อ้าว นางมาชีกันสิเตรียมตัวจองมา ไปหาพี่ พองอย่างพระพี่หายประนม ไว้ แล้วนางลง นั่นละนะ ว่าพี่ โอ้ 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 นอเสด็จพี่